สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับฮานอยรวมมิตรนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับมีทั้งหมด5ฮานอยนะจะลงในคลิปเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับฮานอยแรกให้ดูก่อนนะครับให้เวลา1 นาทีนะครับให้จดเอานะให้จดเอาเฉพาะ ตัว วินไปก็ได้นะครับไปจับคู่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ทำงานอยู่ครับทำงานอยู่ครับ นั่งตรงไหนดีลูก ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ ปึ๊บ ดูกันเลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก4 โมงเย็นนะ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะ7007 7117 7227 7337 7447 7557เอา7447พอนะครับ6006 6116 226 6336 6446นะครับ จบแล้วนะครับจบแล้วนะ ลำดับต่อไปก็เป็นฮานอย กาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดนี่ก็จะออกเวลา4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับ7 กับ 8นะ7 กับ 8นะครับ7 กับ 8 7227 7337 7447 7557 7667นะครับ 8328 8338 8448 8558 8668ครับเน้นที่84 85 86นะ แล้วก็74 75 76เน้นนะครับสำหรับรูดวิ่งก็เน้นที่7ครับลอง8นะครับโอเคนะครับลำดับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนี่จะออกเวลา5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็น 2 กับ 3นะครับ35 53 36 63 37 73 38 83 39 93 25 52 26 2 27 72 28 82 29 92เสร็จหรือยังครับลำดับต่อไปนะเป็นฮานอย VIP นะครับ เดี๋ยวฮานอยปกติเป็นฮานอยสุดท้ายนะ ฮานอย VIP นี่จะออก1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มนะครับจดไปเลยครับจดไปเลย เอา ฮานอยปกติ VIP เดี๋ยว1 ทุ่ม2 กับ 3นะครับ35 36 37 38 39ครับ จดแล้วยังจดแล้วยังจดแล้วยัง จดทันจดไม่ทันก็ดูใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติ7 กับ 8นะครับ7 กับ 8นะ7 กับ 8 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5ชุดวินก็1 2 3 4 5นะครับวินกับ7 กับ 8นะ ครับโอเคครับตามนี้7ทันอยู่เนาะ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ